หมักไก่ปีกกลางนะที่เราซื้อมานี่1 โลนะคะ ถ้าเป็นช้อนโต๊ะนะคะ ก็ใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้ผงพิมพ์รสเพียงอย่างเดียวนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใช้ประมาณ2ช้อนนะคะ2ช้อนประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ2ช้อนนะ เสร็จแล้วค่ะวิธีหมักไก่นะคะ แล้วก็นะเราใส่น้ำมันพืชนะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อจะนำนะคะผงของเราเนี่ยซึมเข้าสู่เนื้อไก่นะคะ ปีกไก่ของเราเนี่ย ให้มีความอร่อยอร่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ โอเคละทีนี้ก็ทำไงคะคลุกเคล้านะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็จะเป็นปีกไก่กลางที่อร่อยอร่อยนะคะ เวลาเรานำไปทอดนะคะ ก็จะอร่อยมาก
ตอนนี้ไม่มีแป้งใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ามีก็ใส่ไปนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะใส่ได้ เห็นไหมคะเนี่ยมันจะเข้าไปเลยค่ะนะคะคลุกเคล้าคลุกเคล้าแต่ถ้าเราใช้มือก็ได้นะคะ ก็คือมันจะเร็วนะคะ เนาะพี่หญิง เห็นไหมคะง่ายไหมคะแค่นี้
ง่ายง่าย
คุณจะหมักเนื้อหมักหมูหมักไก่หมักอะไรได้หมดเลยนะคะ ถ้าประเภทหมักอ่ะเนื้อแดดเดียว
ง่ายง่ายเนาะ
เนื้อมันจะนุ่ม
ได้ค่ะมันจะซึมเข้าไปแล้วเวลาเราไปทอดมันจะอร่อยนะพี่จำรัดเนาะ
ปกติเราต้องทุบกระทานตามยาน
ค่ะเนี่ยคาวเดมอนใหม่นะคะจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วค่ะ
มักลากทีถึงจะอร่อยเนาะ
<laughs> นะคะพี่เขาประทับใจผงนะคะพี่จำรัดของเราตัดสินใจเป็นคาวเดมอนกับรดามณี 428 มีด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยนะคะ
โอ้ย
จะหมักไก่ปีกกลางให้พี่เขาทานดูนะคะว่ามันอร่อยอร่อยขนาดไหนนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะเนี่ยเราหมักไว้เนี่ยเราไว้ข้ามคืนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราจะกินอาหารจานด่วนเลยก็ทอดได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะคลุกเคล้าประมาณสัก5 นาทีนะคะ5 ถึง 10 นาทีก็สามารถนำไปทอดแล้วทานอาหารทานได้เลยนะคะ กับข้าวเหนียวเนี่ยน้องข้าวเหนียว1ปั้นนะ อันนี้แค่ชิ้น2ชิ้นก็อิ่มแล้วค่ะทุกท่านโอเคนะคะ
เดินทาง
ปีกไก่กลางหมักด้วยผงพิมพ์รสนะคะ
อย่ามีคนไกล
ของรดามณี 428 ค่ะหอมอร่อยค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
ที่เธอ บางอย่าง ไป สุดที่หัวใจ
โอเคค่ะเดี๋ยวทานด้วยกัน
เห็นไหมคะยังไม่หมดเลยกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในค่ะ ค่ะเห็นไหมคะคาวเดมอนของเราบอกว่าผ่านเลยค่ะนะคะนี่ใส่แค่ผงอย่างเดียวนะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ยอดเลยอ่ะ
ยอด